นึกสูดลมหายใจเข้าพุทเข้าไปนะฮะ คำว่าพุทเข้าไปโยมคงพอรู้ว่าพุทเข้าไปถึง ลิ้นปี่นะโยมนะลิ้นปี่ โทออกมาถึงปลายจมูก พุทเข้าไปไปถึงลิ้นปี่เหมือนกันพยายามระลึกให้ถึงนะฮะให้ถึงลิ้นปี่เรานะฮะลิ้นปี่ ให้ถึงก่อนนะฮะค่อยถอนออกมา แล้วก็ระลึกเข้าไปเพื่อจับแนวทางตรงนี้ให้รู้ว่า ลมที่เราดึงเข้าไปเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แล้ว มันมีความรู้สึกว่าเป้าหมายก็อยู่ตรงนี้แล้ว ตอนนี้เราความรู้สึกตรงนี้ หมายความว่าควบคุม ไม่ให้กระจายไปที่อื่นได้แล้ว จากนั้นเราก็พุท นะฮะพุทเข้าโทออกพุทเข้าโทออกไประยะ สักสองนาทีหรือสามนาทีต่อมาเราก็รู้จากความรู้สึกตรงนี้เราก็พุท พุทเข้าไปนะฮะโยม แล้วก็โท โยมต้องกดลงเข้าไปเหมือนกัน คือการกดนี้นะบางคนนึกว่าเอ๊ะฉันจะกดยังไงกลั้นลมหายใจหรือเปล่าไม่ใช่ฮะ ลมหายใจมันเป็นปกติโยม เพียงแต่เราระลึกระลึกรู้ว่าพุท เข้าไป โทก็ลงเข้าไปพุทก็ลงเข้าไป โทก็ลงเข้าไปเรื่อยๆนะฮะพยายามกำหนดลงเข้าไปเรื่อยๆ พยายามควบคุมให้มัน อยู่ในทางกลางที่เรารู้สึกชัดๆนะฮะคือกลางอกเราเนี่ยฮะ พุทโธพุทโธเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปหมายความว่าการเข้าไปเรื่อยๆเราเคลื่อนจากลิ้นปี่ของเราลงไปลงไปถึงหน้าท้อง จากหน้าท้องเราก็ลงไปลงไปถึงสะดือของเรา แต่ตาที่เราหลับนั้นนะฮะ พยายามควบคุมให้เกิดให้รู้รู้สึกตรงนี้ต่อเนื่องกันไปนะฮะไม่ใช่ว่าเราต้องถอนออกมา เราไม่ต้องถอนออกมาเพียงแต่รู้ รู้ตรงนี้ไม่ต้องใช้ลมนะฮะ เพราะที่ว่าไม่ต้องใช้ลมเพราะอาตมา คือมันเป็นสิ่งที่ชัดเจนไม่ต้องใช้ลมตอนที่เราโมโหคนมากๆไม่ต้องใช้ลมเลย โมโหอยากลึกๆเลยถ้างั้น การที่เรานึกพุทโธไม่ต้องตามลมไปเลยนะเพียงแต่ตัวนึกพุทโธ พุทโธพุทโธไปนี่กับลมนี่รู้สึกจะไม่ต้องเกี่ยวข้องกันเพราะลมมันก็คือธรรมชาติของมันเอง เพียงแต่ตัวนึกของเราเนี่ย นะ นึกเข้าไปพุทโธพุทโธพุทโธเข้าไปจนถึงสะดือเรานะฮะ ถึงสะดือตรงนี้อ่ะตาที่ทั้งสองที่เราหลับไปนะทั้งหมดนี่นะไม่ใช่หลับนะเราหลับภายนอก แต่เราดูภายในเราก็ดูภายในดูของเราควบคุมดูพุทพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆ ตอนนี้ความรู้สึกของเราคล้ายๆเหมือนว่า ในความรู้สึก คล้ายๆเหมือนเราอยู่ถ้าสมมติยกขึ้นมาเหมือนเราอยู่ในกระบอกไม้ไผ่ ไอ้ความรู้สึกของเราเนี่ยอยู่เหมือนกับกลางกงตรงกระบอกไม้ไผ่ไม่ขยับเขยื้อนไปที่อื่นเลยมันดิ่งแน่วไปเลยนะฮะถ้าดิ่งแน่วไปตรงนี้นะโยมก็ตามก็ไปเรื่อยพุทโธพุทโธถ้าพุทโธคล้ายๆว่าจิตของเรารู้สึกคล้ายๆจะเย็นขึ้นมาคล้ายๆความรู้สึกของเรารู้สึกจะ ดิ่งเข้าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็พยายามควบคุมตรงนั้นให้ดีนะฮะควบคุมตรงนั้นให้ดีพุทโธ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 ไป แต่ระยะหนึ่งถ้าความรู้สึกของเราตรงนี้มันค่อยละเอียดเข้าไปละเอียดไปเรื่อยๆไปนะตอนนี้หยุดอยู่ไปก่อน หยุดอยู่ตรงที่มันมีความรู้สึกว่านิ่ง นิ่งหมายความว่านิ่งไม่ใช่นิ่งใหญ่ๆนะนิ่งเล็กๆนะนะฮะมันความรู้สึกไม่ใหญ่เลยฮะตรงนี้คล้ายๆความรู้สึกของเราก็ไม่ใหญ่มันแคบลงแคบลงมาเรื่อยๆตอนนี้ ตาของเราที่ หลับทั้งหมดความรู้สึกทั้งหมดนี้จะจะเพ่งคล้ายๆเหมือนเราเป็นการเพ่งเลยเพราะเป็นการดู สร้างความรู้สึกตรงนี้เหมือนการดูการเพ่งทั้งหมดรวบรวบรวมกันเลยนะฮะเรายังไม่ได้แยกกันออกนะฮะ ตอนนี้ความรู้สึกตรงนี้เราก็ดิ่งเข้าไปเรื่อย ถ้าเรามีความรู้สึกตรงนี้ นิ่งอยู่นะฮะนิ่งอยู่ก็นิ่งอยู่ก็ให้ระยะหนึ่งไปก่อนแต่จิตนั้นยังไม่สงบนะ ตรงนี้จิตยังไม่สงบนะฮะ อ่าจิตของเรายังไม่สงบ เราก็ ดูให้มันเกิดความพร้อมของมันก่อนดูตรงนี้พุทโธพุทโธพุทโธตรงนี้ตอนนี้เราก็เพียงว่าระยะหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีสี่นาทีแล้ว ควบคุมตรงนี้อยู่นิ่งแล้วเราก็ ดิ่งความรู้สึกของเราเนี่ยลงเข้าไปอีกพุท ลงเข้าไปโธลงเข้าไปพุทลงเข้าไปคล้ายๆเหมือนมัน มันไม่เชิงเป็นนิมิตนะโยมมันเปลี่ยนมีมีธาตุรู้ที่นำไปมีธาตุรู้นำไป นำไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปตอนนี้ การที่เรานำไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปมันก็แผ่วนะฮะความรู้สึกของเราละเอียดมากละเอียดมากละเอียดมากค่อยๆละเอียดละเอียดละเอียดไปจนความรู้สึกของเราเนี่ย คล้ายๆเหมือนอากาศ คล้ายๆเหมือนอากาศเลย แต่อากาศนั้นเราก็จะไปทิ้งภาระนะฮะ ถ้ามันละเอียดเหมือนอากาศก็ละเอียดเข้าไปนะฮะแต่ถ้าจิตลิงตรงนี้แล้ว โยมต้องกล้าตัดสินใจ เพราะว่าจิตตรงนี้จิตมันจะไปมันจะไปข้ามภพแล้ว นะฮะมันจะข้ามภพโยมต้องกล้าตัดสินใจเลยเป็นไงเป็นกัน นะฮะเป็นไงเป็นกันตัวแรกๆนั่งงองอถ้าจิตของเราตรงตรงนี้ตัวนั้นจะนั่งตรงเป่งเลย นะนั่งตรงเป่งเลยไม่กระดิกกระเดี้ยเลยตั้งตรงเหมือนคล้ายๆเหมือนตัวมีอะไรสะกดจิตนั่นเองเพราะจิตที่มันตรงอยู่ในกระแสธรรมก็เหมือนโดนสะกด จิตเหมือนกันนะฮะเพราะเหมือนสะกดคล้ายๆว่า ความธาตุรู้ของเราตรงนี้มันเข้าสู่กระแสเขาเรียกกระแสธรรม อ่าเขาเรียกกระแสธรรมแล้ว อ่ามันมันเข้ามิติธรรมแล้วตรงนี้เราก็ เพียงแต่เรารู้ว่าเออนี่มันแผ่วเบามากเลยนะฮะแผ่วเบาโยมก็ต้อง ไม่ใช่ว่าจะถอนนะห้ามถอนมาความรู้สึกตรงนี้อย่าได้ถอนมันจะเหนือสะดือหรือจะใต้สะดือก็ช่างมันอย่าได้ถอนความรู้สึกตรงนี้มานะถ้าถอนความรู้สึกตรงนี้โยมก็ไม่มีคำว่าสงบไม่ได้เลยฮะจิตนั้นไม่สงบ เพราะจิตที่สงบจริงๆนั้นน่ะมันต้องถ้าสงบ เพื่อจะสงบถึงผู้รู้นั้นมันจะมันต้องข้ามภพหนึ่ง ตอนนี้ถ้าเรา มีความแน่วแน่ตรงนี้แล้วนะทั้งหมด เราก็ดิ่งลงเข้าไปอีกนะ เนี่ยนึกคล้ายๆว่า ค่อยทิ่มลงเข้าไปนิดๆนิดๆไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าพุทโธพุทโธไปจนถึงความบริสุทธิ์นะความบริสุทธิ์ตรงนี้คล้ายๆเหมือนเหมือนความว่าง แต่ความว่างยังมีรู้อยู่ฮะความว่างแต่ยังไม่ละเอียดสุดนะ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดมีความพร้อมปุ๊บความละเอียดสุดๆของลม ของไอ้ความรู้สึกตรงนี้ปุ๊บมันจะละเอียดสุดความบริกรรมของเรานี่ จะไม่ได้บริกรรมเลย พุทโธพุทโธจะขาดเลยมันจะยาวไปเรื่อยพุทโธพุทโธมันจะยาวไปเรื่อยตรงที่ยาวๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปนี่นะนานๆมาปรากฏทีนานๆปรากฏทีระยะหนึ่ง ความรู้สึกของเรานี้ก็จะดับลงไป อ่าตอนนี้ความรู้สึกของเรานี้ก็จะดับลงไปนะดับลงไปนี่คือจิตสงบนะโยมแต่ถ้าจะให้มันสงบจริงจังจริงๆนะ มันเหมือนการตาย ตายแล้วเกิดใหม่ เพราะการสงบบางครั้งบางคนที่สงบแล้ว ยังไม่ถึงผู้รู้แท้จริงนั้นหมายความว่ายังไม่ได้ข้ามภพ แต่ถ้าสงบถึงที่สุดแล้วมันจะข้ามภพ ตอนนี้ถ้าจิตของเราสงบดิ่งลงอยู่ตรงนี้แน่วไปแล้วนะสงบจน ความรู้สึกทั้งหมดขาดไปแล้วความบริกรรมทั้งหมดก็ขาดไปแล้วทั้งหมด แต่ตอนนี้ถ้าจิตเราถอนขึ้นมาใหม่ ถอนขึ้นมาใหม่ตรงนี้โยมนะฮะ ผู้บริกรรมคำว่าเราต้องบริกรรมพุทโธไหมไม่ต้อง ถ้าจิตถอนขึ้นมาจิตนั้นถ้าถึงจิตแล้วถึงผู้รู้แล้วนั้น เขาจะเป็นผู้รู้ไม่ต้องใช้คำว่าพุทโธ ธัมโมสังโฆไม่ต้อง นะนั่นถึงจิตที่มันจะไปจริงๆแล้วมันจะข้ามภพ มิติสู่มิติหนึ่งแล้วนั่นแหละจิตตรงนั้นจะไม่ต้องคำบริกรรม นะ ไม่ต้องเข้าไม่ไม่ต้องบริกรรมเข้าไปลมก็ไม่ต้อง ไม่ต้องกำหนดแล้ว ถ้าจิตของเราถึงผู้รู้แล้วไม่ต้องกำหนดลม และไม่ต้องใช้บริกรรมพุทโธเพราะตัวรู้นี่มันเกิดรู้ตลอดเลย อ่าตัวรู้ตรงนี้รู้ตลอดเลยไม่ว่าเราจะเดินเหินไปที่ไหนก็จะรู้รู้จำเพาะภายในอย่างเดียวเท่านั้นไม่ได้รู้ข้างนอกเลย นะเหมือนตาเรามองเห็นข้างนอกก็จริงแต่ผู้รู้ของเรานี่เหมือนคนละส่วนกันเลย นะคนละอย่างกันเลย ธาตุกายนอกกายในก็เห็นชัดเจนตรงที่จิตของเราลงตรงนี้ นี่จิตตรงนี้แหละเป็นจิตที่ว่า จิตเปลี่ยนภพ จากการเป็นปุถุชนนะฮะถ้าปุถุชนแล้วจิตตรงเดียวจิตของเราตรงนี้มันเข้าไปเขาเรียกเป็นจิตอริยชน อริยชนนั้นมันมีแต่ตัวรู้อย่างเดียวนะฮะไม่ว่าเราจะเดินเหินไปไหนคุยกับเพื่อนยังไงก็รู้นะแม้แต่เราจะนั่งภาวนาหรือไม่นั่งภาวนาตัวนี้ก็รู้แต่ไม่วุ่นวาย
ความจริงปกติการปฏิบัติธรรมเพื่อไปให้จิตอยู่เฉยนั่นเองเฉยอยู่ในความว่างจิตวางเฉยทั้งหมดรู้อยู่แต่ไม่มีรูปร่างรู้อยู่ในความว่างว่างแบบรู้นะก็อยู่อย่างนั้นตลอดไปจะไปพิจารณากายก็ไม่ได้นี่ไม่ได้เลยบางคนก็นึกว่าจิตตัวเองนะไม่มีปัญญาถ้าถ้าจิตมันอยู่เฉยได้ในกามมันก็มีปัญญาอยู่แล้วปัญญาคุมถึงถึงจะเป็นเฉยได้คือวางเฉยถ้าไม่ใช้ปัญญามันจะวางได้ยังไงอ่ะปัญญาตรงนี้ตั้งชื่อว่าปัญญาวิปัสสนาไม่ใช่ปัญญาสังขารปัญญาวิปัสสนามันจะวางหมดรู้วางแต่ปัญญาสังขารจะรู้และไม่วางปรุงแต่งเลยบางคนก็จิตอยู่ตรงนี้แต่แล้วก็มาปรุงแต่งต่อเพื่อให้เกิดความก้าวหน้าเกิดความรู้เท่ารู้ทันสุดท้ายเราก็เลยมาเป็นธาตุของสังขารก็ปรุงอยู่นั่นน่ะถามปัญญาอะไรปัญญาสังขารแล้วถามว่าสิ้นสุดไหมไม่สิ้นสุดแล้วจบไหมไม่จบจบไม่ได้เพราะตราบใดเอาสังขารมาเป็นจิตจิตมาเป็นสังขารต้องศรัทธาดูว่าศรัทธาในความว่างหรือศรัทธาในการหยุดท่านแต่ศรัทธาในความเคลื่อนไหวก็คงจะเป็นเหมือนกันก็ว่าทำทำสังขารทำสังขารมันเป็นธรรมเหมือนกันเพราะมันมีสังขารการปรุงแต่งบางคนก็เป็นธรรมแต่ถ้าเราบอกไม่ใช่สังขารไม่ใช่ธรรมะธรรมะเป็นของความว่างถ้างั้นทำจิตให้ว่างทำจิตให้ว่างมันก็จะไม่ว่างนะบางคนบอกทำจิตให้ว่างตราบใดยังหาจิตไม่เจอจะไปว่างได้อย่างไรวะมันว่างไม่ได้ดอกจินตนาการความว่างว่างวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่ว่างถ้างั้นเราต้องหยุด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 อยู่ตรงนั้นอ่ะหยุดอยู่กับที่ดูสิเดี๋ยวก็จะเห็นความว่างเองนะมันก็จะว่างไปในตัวทั้งหมดเองเลยนะมันว่างหมดถ้าหยุดเมื่อไหร่มันก็ว่างเหมือนคนกำลังหามของมานะก็วางปุ๊บยืนเลยมันก็ไม่ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับความว่างจะเกิดขึ้นนั้นจิตต้องเราต้องหยุดถึงจะเกิดขึ้นแต่เราจะปรุงแต่งให้เกิดความว่างปรุงแต่งได้แต่จริงนั้นไม่ใช่ความว่างอันแท้จริงเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเพราะมีสัญญาทำให้เกิดความว่างความว่างตรงนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเองแต่จิตที่มีความว่างที่เกิดขึ้นที่พูดถึงนั้นเกิดขึ้นเองด้วยไม่ต้องการปรุงแต่งถ้าเรามีการปรุงแต่งก็จิตนั้นก็ไม่ว่างเพราะว่ามันมีสังขารค่อยค่อยบัญชาการอยู่ดังนั้นเราต้องตาต้องการตัดกิเลสเราไม่ตัดก็ได้แต่หยุดอย่าใช้มันคืออย่าใช้มันเราหยุดนะหยุดให้ได้ตั้งสติบอกฉันจะหยุดอยู่ตรงนี้จะไม่ไปไหนเลยระลึกอยู่ตรงนี้จะไม่ไประลึกอย่างอื่นเลยในบางคนบอกมันเป็นไปไม่ได้ระลึกที่เดียวจนไม่ไปที่อื่นก็ระลึกได้ไม่ใช่ระลึกไม่ได้ขอให้มีความตั้งใจในการระลึกตรงนั้นดังนั้นการปฏิบัติธรรมเพื่อให้พ้นทุกข์ได้นั้นนะมันต้องหยุดเท่านั้นถึงจะพ้นทุกข์ได้แต่ถ้าไม่หยุดมันก็พ้นไม่ได้นะพระพุทธเจ้าบอกว่าท่านหยุดแล้วนะ ง่ายๆเลยดังนั้นการภาวนาของเราถ้าภาวนาเหมือนที่อาตมาพูดตรงนี้ตรงนี้สุดถ้าจิตอยู่ตรงนี้จะพิจารณากายไม่ได้เพราะพิจารณากายไม่ได้เพราะเราหยุดเราหยุดอยู่กับความว่างเลยไม่จะมีกายจะต้องมาพิจารณาเพราะว่างกายหมดแล้วจะพิจารณากายได้ยังไงไอ้พิจารณากายทั้งหมดเป็นอสุภกรรมฐานเป็นอนุนะเพราะว่าเพื่อไปสู่ความว่างตรงนี้แต่พิจารณาแล้วก็มาไม่ได้พิจารณาแล้วพิจารณาเล่าพิจารณาอย่างนั้นอ่ะจะถามว่าเป็นไตรลักษณ์ได้ไหมไม่ได้เพราะพิจารณาไม่หยุดแต่ถ้าเราหยุดปั๊บมันจะเกิดมันจะปล่อยกันเองอ่าดังนั้นจิตที่พูดถึงตรงนี้มาพิจารณาธาตุสี่ขันธ์ห้าหรืออะไรอ่ะอนิจจังทุกขังหรืออะไรก็แล้วแต่จิตมันบล็อกของมันเองมันมันมันอยู่มันอยู่ในความว่างแล้วจะพิจารณาไม่ได้บางคนบอกว่าจิตอยู่เฉยๆจิตอยู่เฉยๆไม่เห็นทำอะไรรู้อยู่เฉยๆรู้อยู่เฉยๆไม่เห็นทำอะไรเลยบางคนว่าจิตอยู่เฉยๆที่ไม่ทำอะไรที่อยู่เฉยๆตรงนั้นอ่ะความจริงปกติการปฏิบัติธรรมเพื่อไปให้จิตอยู่เฉยนั่นเองในณนาทีนี้จะหยุดอยู่ตรงนี้จะไม่หยุดที่อื่นจะไม่ไปทางอื่นจะนึกอยู่ตรงนี้นึกอยู่ตรงไหนสุดลมตรงไหนก็นึกตรงนั้นจะนึกที่นึกที่อื่นได้ไหมไม่เอาอ่าถ้าสุดว่าลมนี่มันเข้าในสูดแล้วเข้าในโอปนยิโกน้อมเข้าในสุดท้ายลมเนี่ยจะเข้าไปสัมผัสในร่างกายเราได้ว่าลมนี่ลมไปถึงสุดไหนอ่าถ้าลมสุดตรงไหนเราก็ไม่ต้องไปอั้นมันเพราะเราไม่ไปกลั้นลมหายใจนะเพราะการระลึกตรงนี้มันไม่เกี่ยวกับลมหายใจนะเพราะเป็นการระลึกรู้รู้อยู่ตรงนั้นนะลมจะออกก็เรื่องมันใหม่ ก็ไม่ไม่ต้องไปตามมันไม่ต้องไปตามระลึกเข้าระลึกออกให้ระลึกอยู่ตรงนั้นนะสุดท้ายจิตของเราก็จะเด่นชัดขึ้นมาทันทีง่ายๆไม่ได้ยากไม่ได้ยากเลยการปฏิบัติไม่ยากในการเข้าสมาธิเหมือนกันบางคนบอกว่าต้องเข้าสมาธิและถอนสมาธิไม่จำเป็นต้องถอนนะไม่ต้องเป็นถอนทัดทำไมถึงถอนถอนนะถ้ามันเข้าแล้วก็เข้าไปเลยทำงานก็ทำไปเออเพราะสมาธิมันมีความตั้งมั่นในสติความระลึกรู้อยู่ภายในกายนั่นเขาเรียกสมาธิเรามีความระลึกอยู่ตรงนี้จำเป็นต้องถอนด้วยเหรอเพราะกายทำงานก็ทำไปไอ้ตัวสติตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้อ่าไม่เห็นจะมันจะขัดข้องกันตรงไหนเข้าแล้วไม่ต้องถอนเพราะการระลึกเนี่ยระลึกได้งั้นถึงการปฏิบัติธรรม